ครับ สวัสดีครับนักเรียนปวช1ไอทีนะครับ วันนี้ก็ครูก็จะมา สอนในเรื่องของการ query ข้อมูลที่เป็นแบบ ข้ามตารางระหว่าง 2 ตารางนะครับ อันนี้เรามี สัปดาห์ที่แล้วเรามี2 table นะครับ ก็คือ table ของ department ก็คือแผนก แล้วก็ member ก็คือสมาชิกนะครับ โดยมีฐานข้อมูลที่ชื่อ db นะครับ it1 ก็คือในนี้สังเกตนะครับว่า id f name l name mail แล้วก็ phone แล้วก็มีรหัสแผนกที่เป็น foreign key ที่จะลิงก์มาหาตัว เชื่อมกับตัว ตารางแผนกนะครับ แต่ละแผนก โอเค อันนี้เราจะเอาสิ่งที่ต้องการโชว์ก็คือ เราอยากให้มันโชว์ เดี๋ยวนะครับซูมหน้าจอก่อน อ่ะ โอเคเนาะทีนี้ผมอยากเอาโชว์ชื่อ แล้วก็นามสกุลแล้วก็ ID ตรงนี้นะครับ ตามอันนี้ แล้วก็ข้างบนนี้ครูอยากให้มีคำว่าแผนกเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นว่าเด็กคนนี้อยู่แผนกอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเข้ามา ทั้งที่ในตารางนี้มันไม่มีนะครับ มันไม่มีแผนก แต่ตารางแผนกมันอยู่ในนี้ ครูก็จะทำการ inner join นะครับ เพื่อให้เอาข้อมูลทั้งสองตารางนี้ออกมาโชว์ให้ได้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเราได้ทำการ ดูลักษณะของโครงสร้าง Database ของเราแล้วนะครับ ฐานข้อมูลของเราแล้วนี่ ตรงนี้นะฮะ นี่ แต่ละอันนะครับ ว่าเป็นยังไง ทีนี้เราก็ได้ทำส่วนของการ เขาเรียกว่าการทำ relation นะครับ ระหว่างข้อมูลที่เราทำมาแล้วตรงนี้นะครับตั้งแต่แล้วก็เราได้ทำไปแล้วแหละนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ตัวตารางของเราตัว table ของเรากับตารางเนี่ย table นี้แล้วก็ 2 ตารางนี้มันมีการเชื่อมโยงกัน สังเกตว่าในนี้มันมีการเชื่อมแล้วสีเขียวเล็กๆใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เรามาดู relation กันว่ามันเชื่อมไหมตรงนี้ครับ เนี่ยเราได้ทำการเชื่อมต่อแล้วว่า primary key ของตารางที่ชื่อว่าตารางแผนกมันก็จะเชื่อมกับ foreign key นะครับที่เป็น ตารางของสมาชิกนะครับ member ตัวนี้นะครับ มันก็จะเชื่อมกันนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นเงื่อนไขในการเรียก เอาอันนี้มาโชว์จากตารางนี้ อันนี้มาโชว์จากตารางนี้ แล้วก็ดึง department มาโชว์ด้วย ในสามอย่างก็จะโชว์เป็นแบบนี้นะครับ อันแรกเป็น ID นะครับ อันที่ 2 เป็นชื่อ อันที่ 3 เป็นนามสกุล อันนี้เป็นแผนกนะครับ แผนก โอเคนะครับ เราจะโชว์อย่างนี้ เราต้องมี relation อย่างนี้ ทีนี้การเขียน query นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ให้เราไปที่ ตัว SQL เพื่อทำการ query ออกมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างแบบนี้ เราก็จะเริ่มจากการ select โดยคำสั่ง select พิมพ์ select มันก็จะขึ้นมานะครับ พิมพ์ตัว S เนี่ยนะครับ se มันก็ขึ้นมา enter select อะไร เราอยากโชว์อะไรหนึ่งคือ id ใช่ไหมครับ จากตารางไหนครับ member นะครับ แล้วก็ member ตามจุดด้วยคอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับ id ก็คือเนี่ยครับตามด้วยคอมมาต่อไปก็ member จุดด้วย F name ใช่ไหมครับ ต้องการให้โชว์ชื่อ ต่อไปต้องการให้โชว์ member จุด L name ต่อไปต้องการให้โชว์แผนกก็คือมันอยู่ตาราง depart dot depart name นะครับ อันนี้ก็คือส่วน select ตาม field นี้ field นี้ต้องการโชว์ เสร็จแล้วก็จากตารางไหน from ตารางไหนครับ member inner join นะครับ inner join กับตารางไหนครับ ตาราง depart นี่ on นะครับ โดยมี on เอาตัวไหนเชื่อมกัน สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือ ตัวของ depart นะครับ id กับ depart id ของทั้งสองอันมันจะมีทั้ง member แล้วก็ตัว depart นะครับ ก็ depart หรือ member กันก็ได้นะครับ member dot นะครับ dep id เท่ากับ dot id นะครับ ที่เรา select แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่ต้องการโชว์นะครับคอลัมน์ที่ต้องการโชว์ ต้องการเอา id ชื่อแล้วก็นามสกุล แล้วก็ชื่อแผนกมาโชว์ โดยมีเงื่อนไขเรามีตารางที่จอยกันก็คือตารางที่ member แล้วก็ depart โดยมีสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือที่ใช้เชื่อมโยงกันก็คือ depart id นะครับของแต่ละ table กด go นะครับ มันก็โชว์ว่าเห็นไหมครับ มันก็จะเอา 2 อันมาโชว์ตารางนี้ส่วนนี้เป็นของตาราง member นะครับ ส่วนนี้เป็นของตาราง depart นะครับ depart มันก็จะเอาสามารถมาเชื่อมดูได้ ก็จะได้รู้ว่าจิรายุนี่อยู่แผนกไหน ทีนี้เราต้องการที่จะให้มีเงื่อนไขเข้ามาเพิ่มเติมก็คือต้องการโชว์เฉพาะคนที่อยู่แผนก IT หรือเทคโนโลยีสารสนเทศ เราก็จะทำการเขียนโค้ดแบบนี้ครับ เขียน query อย่างนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ต่อด้วย where นะครับ where โดยมีเงื่อนไขว่าอยู่แผนกสารสนเทศใช่ไหมครับ ก็คือเงื่อนไขก็คือ dep dot id เท่ากับสารสนเทศเป็นเบอร์อะไรอะเป็นเบอร์1วะเดี๋ยวลองดูกันนะครับใช่เป็นเบอร์1ใน depart ตัวนี้เป็นเบอร์1นะครับ ผมลองกดดูนะครับ ว่าเห็นไหมครับเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือเลข1ถ้าใครที่อยู่แผนก IT ก็จะหมายเลข1ซึ่งมันก็จะประกอบด้วยของคนที่ชื่อนะครับจิรายุนะครับที่เป็นหมายเลข1จิรายุเป็นหมายเลข1เห็นไหมครับ depart เป็นหมายเลข1จิรายุกับภูผางนะครับสองคนที่อยู่แผนกนี้ ทีนี้เราลองดูใหม่นะครับ ผมก็จะลอง query ดูใหม่ หมายเลข2มีไหมหมายเลข2มีใครอยู่แผนกหมายเลข2ไหม ก็ go ไม่มีคนอยู่แผนกนี้นะครับแผนกเลข2ผมไม่รู้ว่าแผนกอะไรนะครับแผนกอะไรนะ แผนกเลข2ก็คือแผนกคอมพิวเตอร์ต่อไปผมว่าเลข3เลยครับ ปึ๊บ ไม่มี แผนกหมายเลข4น่าจะมีนะฮะ เราลองทำ ไม่มีนะครับ แผนกหมายเลข5มีไหม5โอ้ ไม่มี แผนกหมายเลข6มีไหม มีครับหมายเลข6เป็นช่าง elect นะครับ elect มีใครบ้างเราดูตรงนี้ครับ elect หมายเลข6ซึ่งในตาราง member คนที่อยู่หมายเลข6ก็คือ นี่ครับ นายแดงดำอะไรเงี้ยครับ โอเคอันนี้คือการ query ข้าม ตา table นะครับถ้าจะ query ทั้งหมดก็ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ลบตัวนี้ออกแล้วก็ นี่ครับโชว์มีทั้งหมดแค่4คน ที่มาในนี้อันนี้คือการ query แบบ2ตารางเข้ามาโดยการจอยกันโดยแบบ inner join เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นจอยอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น left join right join นะครับ โอเคอันนี้คือส่วนของการ query 2 table ขึ้นมา ทีนี้เรามาดูต่อว่าสมมติครูจะ export ฐานข้อมูลเนี่ยตัวนี้ไป นะครับ export ออกไปไว้เก็บไว้ใช้นะครับวิธี export อันนี้สำคัญ เราก็จะได้เอาไปนำไปใช้นะครับ export ก็ให้เรากดที่ table ที่เราต้องการนำไปใช้นะครับ ตรงนี้นะ database ตัวนี้นะครับ ผมก็กดปุ๊บมันจะโชว์เมนู export ด้านบน นะครับ export ปุ๊บออกไป รอสักครู่นะครับ export เราจะต้องเป็นนามสกุล .sql นะครับในนี้ กด export ไปเลยครับ เราไปตั้งชื่อนะครับนามสกุลมันจะเป็น .sql ตัวนี้ผมไว้หน้าจอลองดูนะครับ ผมตั้งชื่อนี้นะ IT นะครับ save save ไปเลยนะครับหรือว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็น อะไรก็ได้ครับเป็นสมมติเปลี่ยนเป็นชื่อเราก็ได้ save ออกไปนะครับมันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอ นี่ครับตรงนี้ มันอาจจะไม่เป็นรูปนี้นะครับอาจจะเป็นรูป ตัว Notepad ก็ได้ .sql ทีนี้มันสำคัญยังไงดูนะครับลองสังเกตนะครับ ครูก็จะทำการลบ ตัวนี้ออกไปลบ table นี้เลยครับ db1 ออกไปเลยนะครับ ผมจะลบทิ้งนะครับตัวนี้นะครับ ไปดูที่ database db1 ผม drop ไป drop ไปเลยนะครับ หายไปแล้วทีนี้ผมจะนำเข้าข้อมูลพวกนั้นอย่างไงนะครับ ผมก็ต้องมาสร้างฐานข้อมูลเปล่าไว้รอ นะครับ db_it1 นะครับ อันนี้ก็ผมก็ใช้ utf8 นะครับ general นะครับ กด create ทีนี้ไม่ต้องไปสร้าง table อะไรนะครับ เพราะว่าเราจะนำเข้าเรากดที่ตรงนี้นะครับปึ๊บเสร็จแล้วไป import กลับมา ไปเลือกไฟล์ที่เราเอาไว้ก็คือมันอยู่หน้าจอเนาะ นี่ครับ กด open กด import เข้ามา มันก็จะเอาข้อมูลเข้ามา ไปดูข้อมูลในนี้เหลือไหมอ่านครับ เหลือเหมือนเดิมนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ เสร็จแล้วให้พวกเราได้ทำการส่งโดยการ export เป็นชื่อเรา และส่งไปในไลน์กลุ่มของแผนกเรานะครับ ของวิชาเรา โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ